น้องไม่ปุ้ย
ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมขึ้นเขาค้อครับ
เอาละ
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปกันเลยครับ
นั่นน่ะ
อ่า
แบตก็ไม่หมดเมมก็ไม่เต็มนะอันเนี้ยเออจนที่หมาย
เดี๋ยวนะ ไปกันแล้วครับพี่น้องครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ
เออไปอีกแล้ว
ขึ้นเขาค้อกันครับวันนี้ครับเมื่อวานนี้เราไป ที่ เขาเรียกว่าเปิดทับเบิกภูทับ ภู
อะไรเปิดอะไร
เปิด ภูทับ
เปิดทับบู
ภูทับเบิกครับพี่น้องครับเมื่อวาน
ทีแรกว่าเปิดทับบูเลย
เปิดเปิดเปิด
แล้ว วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวเขาค้อกันครับพี่น้องครับ22 กิโลเมตรครับท่านผู้ชม นี่เรากำลังเดินทาง เริ่มต้นที่ประมาณสัก15 กิโลครับ
โอ้มีร้านนวดกันแล้วนะบนนี้ พัฒนาแล้ว
นึกถึงอีเจ้าอันนะพ่อยนะตีนวดให้แม่ตีระน้องอันนะ นี่ถ้าไปละไปจำทักที
ร้านนอกกันเนอะ
มันนวดเออตีเราไปนอนนวดกันสองคนนะ
ใจมันนวดดีเหรอ
โอ้มันนวดดีเลย บอกตรงน้อยก็จับ
มันไม่อยู่หรอแหละบอกมันเจ
อยู่แล้วมันนี่ไปไหน
อโควิดไปทีเดียวอยู่ไม่ได้ไปแหละ
อันเดี๋ยวมันไปโควิดตั้งแต่แกไปรับมันมาละ แต่แกไปรับมันมามันก็ต้องอยู่กับเขา
เดี๋ยวต้นตะขบ
ที่เอา
ไก่ย่างลุงอู๊ดครับแถวนี้ครับมีอร่อยมากครับ
กินที่เดียวอ่ะ
ไม่ใช่ ทำเมียฝรั่งครับนี่ตอนนี้เมียฝรั่งสุดไปแล้วครับโดนทำ
ทางขึ้นกังหันลมเนี่ยทางขึ้นกังหันลม
ทางขึ้นกัน
ปนมาแล้วนั่น
อ้าว
ปนมาแล้วนั่น
นั่น
มีหลายทาง
นั่น
ไม่รู้แหละ ว่างอีหนังโบ
เปลี่ยนแล้ว
นั่น
ห้า
ชัดเลยกัน
เรียบร้อยแล้ว
เต่า
ทางขึ้นกังหันลม
แกก็ขับรถเร็วกันเมียแกขับรถเป็นไหมวะ
ไม่
อ้าว
อ้ายตายแล้ว
จบเลยกันนั้น
รถเครื่องก็ไม่เป็นรถยนต์ก็
เมียใครเมีย
เมียอย่ามัน
ไม่เป็น
เมียใครนะ
อย่ามัน
เมียผีอ้วน
เต่าแกมึงอ่ะ
เต่าแกเหี้ยจะร้องเหรอ
อ๋อจือจะลองอ่ะ
จีจิมไม่เป็น
อ๋อ
กูไปตั้งเป็นเราเลย
นั่น
ทางอ้วนนั้นอีกคนหนึ่ง
ไม่รู้กูไหนแล้วกูได้ยินว่าไหม
<laughs> จะร้อง
บ้านโนนครับตรงนี้บ้านโนน
กับเจซิม
เจซาลอง
เจนะครับมันไม่เป็น
พี่น้องครับ
จีจิมก็ไม่เป็นสักอย่าง ตัดใจหลดไรในโลกนี้
โบจัง
ที่มา
ต่อมาหน้าเบียร์อย่างเดียว
นั่น
กินแกงแกแล้ว กินเรื่อยๆ
แบมบูหมูกระทะครับ
ไอ้จอบแกจอบปอกไอ้คนกิน
เก รับกันเอาตีโป้ยเจ รับ
ใช่หรอ
แล้วก็ตอนที่ออกไปตอนต้นปีมกราคม ถึงเงี้ยว่าบอลไปปลุกเจ ไปปลุกเจดีกว่าเกรับกูเดี๋ยวเราไปหาลูกค้าไงเออแล้วเกหลับไปแล้วก็ไปถึงเกไม่ถึง
นี่ก็ปลูกอะไรล่ะไม่รู้กะเอ๊ะกันละคาลุย
นั่น
นั่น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 
ผมเหนื่อยก็เลย
นี่ตรงใกล้ไปในนั่นรัตบุรี
ทำงานตลอดเลยโชมมันแหละ
นั่น ภูเพชรอิวรีสอร์ทครับ ผ่านไปแล้วครับ
ใจตั้มขึ้นมา
นี่อะไก่ปลูกยางไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
นั่น
เอามาจ่าย
ยัง บ้านโคโค่มิลเลตครับ
เดี๋ยวมันก็ตกนี่มันเที่ยงไง จริงๆเที่ยงได้เป็นบ้านเราต้องร้อนใช่ไหม อันนี้มืดแล้ว
ไม่ได้ไม่มีเลย นี่เพิ่งเติมจัด
วังสะพุงหมูกระทะ
โอ้ร้านนวดเปิดกันเต็มหมดเลย
เขาคอแกงที่ นู่นถึงแล้ว
เนี่ย
ไปพัด
ไหนอ่ะ
อ้าวนะ
เออ
อ๋อ
เห็นมันแหละมันแก่ๆนี่ไม่ตึงนักที
ต้องลัดไปเลยนี่ลัดไป เออต้องลัดไปเนี่ยถ้าไปตามทางไม่ถึง นอนเนี่ย <laughs> รีสอร์ทนอนเนี่ยเออ
โดนเนี้ยโดนเนี้ย
ตั้งชื่อรีสอร์ทนอนเนี่ยเมื่อกี้
อ้าวเตเลย
โอเคเลย
<laughs> นอนเนี่ยวะ
ตำปากเชอครับตรงนี้ตำปากเชอ ใครกินตำปากเชอปากบวม
ปักเที่ยวปักปวก
นี่ตรงนี้ก็มีทางแยกครับน้ำ
น้ำตก ทานทิพย์
อนุสรณ์ผู้เสียสละของสมบัติชาติ
อีก500 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 2196
แสลงหลวง มุ่งน้ำเท่า
อ๋อนี่ลาดก่อนมาต้มตึงแล้ว
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
มีหนักกว่าปะต้มเหรอ
อืม
ไม่รู้มั้งไหมว่าไอ้น้ำมันอยู่ตรงไหน
2196
เอา
อืม ก่อนต้มได้แล้วไหม
เอา
เกลียดีโล
เออ
แล้วเมื่อกี้มันเล่นอะไรนะก่อนต้มมา
นครปฐม อันนี้นครปฐมเขาค้อ
อ๋อ
อำเภอเขาค้อตำบลนครปฐมอันนี้ <laughs> ไม่ได้จำแย่มาก
กูลำการจังในบูที่เกลนี่ ใจไก่เล่นเลยเล่นกันนั่น มาเรื่องกูเราแต่ว่ากูอยู่ดีๆ
ตำบลนครปฐม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2196 อีก
10 โล
3 กิโลเมตร
ต่อตึง
นั่น ทุ่งสมอ น้ำตกสีดิน
ผมมีถุงดอกไม้ให้คนเข้าไปถ่ายรูปคนละ20 บาท
อืม
คนสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย เป็นถุงดอกไม้หมดเลย
เขาก็บาน
เอานู่นต่อแกตามมาแป๊บเดียวมาตึงแกตึงเราแล้วนู่น จะไม่ล่วงเลยกันทุกตายนู่น
มัน ก็บ้าไหมอ่ะ
ก็บ้าเลยพี่ร้องกันนู่นกันที่จ้ามนู่นลั่งเรานู่น
ล่างไปติดนี่มั้ย
เออ แป๊บเดียวตามมาตึงนี่แหละ เปิดตัดหมอกันดู
อืม
เราเปิดใจตัดหมอกลางวันนั้น
อืม ไม่ใช่ ละมุดเนี่ย
ไม่ได้ไม่มีสัญญาณเลยกว่ามันเล่นได้นะ
นะ
เออดีแท็กไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เออ เปลี่ยนเมสได้แหละกันนั้น
นั่น
มันก็ขึ้น 4G อยู่นะเนี่ย
เอ๊ะมีนะ
มันขึ้นที่จีแต่มันแหล่เล่ไม่ได้เล่เล่ไม่ได้
อืม
ไอตัวสัญญาณ
อ้าว
ใหญ่ไก่
มันรุดไป
ฟ้องร้องแล้วบัดนี้เราจะให้ล่ะทำธุรกิจอ่ะ
ใหญ่ไก่เลยใหญ่ไก่
นั่นน่ะที่ละกี่ล้านนะก็ฟ้องไปเลย
ใหญ่ไก่เลยเนาะ
เดือนร่องรอยกวางให้ตาลุกไปเลย
ไปตั้งแต่ใหญ่ไก่เอ๊ะแล้ว
อัมบรามอันนะ
เราไม่ได้ทำอะไรนักหน้า
อ่า
นั่น
แต่ตัวนี้สัญญาณมันอาจจะอับ
มา
อ่า
แต่ที่บ้านเราไม่มีปัญหาบ้านซูมีปัญหาอยู่
สัญญาณงับเลย
อับมิดเปรียวเลยนะ
ไม่บ้านเราที่บ้านเรา
นั่น
อับจืนเลย
ดีแต่รับได้ดีจังเลย
ที่ อับเจ้า
เบอรี่แน่เลย เพื่อลูกปุ่งพุ่ง นานไกลเหมือน เตี๋ยวเรือ ตัวไอ้เตี๋ยวเรือตรงไหนที่มันลอยลอยกูไม่อยากจะเชื่อ
นั่น
อะไรล่ะ
ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือตรงไหนที่มันลอยลอยมานี่
มีและ
นี่นะ
โอ้
เดี๋ยวนู้นเลยเราดีใจอยู่ในร้อย
บาทตัว
ก๋วยเตี๋ยวเรือหนูสาวดีใจ
ขนาดเต้นกินเก่าเหล้านั่นได้ฉันก็นับชื่อเต้นเป็นห้องเต้แล้ว
แกนอะไรแบบนั้น
เนี่ยปักเนี่ยก็เหลืออะไรแหละไอ้
แกน
มาม่าอย่างร้อยวันเหลาก๋วยเตี๋ยวเหลือเดียว
แกนเรานี่
300 เมตร
น้ำในมา
บ่แต่
เลี้ยวขวา
พงมาม่านั้นร้อยวันเหลา
แกไปเจอเกาเหล้าอะ
หมายเลข 2305
เราชิมแล่น้ำมันนี่เต้นกินเข้าไปได้ซะเดียวเต้นสุดยอดแล้วเรายอมรับเต้
ยัน
อ่า
นไม่เหลืองมากเหลืองกิน
อ่า
แต่ว่าทิ้งไรแต่มันกระเดือกเข้าไปในปากลิ้นมันรู้รสชาติอ่ะถึงมันไม่ร้อนมันกินไม่ได้อ่ะ
อืม
ทุ่งกังหัน
อ่า
ถึงยายกินนี่มันก็กินไม่ได้นะ
ลม ยัน
เออ
บอกมันถือแกงไงแต่เล็กถือตุ่มถือจัดจัดทุกวันตุ่ม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน
ใจอ่ะ
ทุกวัน
หมายเลข
ไม่ร้อยเออ
ไม่มีได้แต่ตองสักคำเนี่ยหมูหันเป็นตัวเลยอีพุ้ย
2305
นี่
ฮะ
ทุ่งกังหันลม
หมูหันเป็นตัวเลยเป็นตัวเลยก็กินแต่นั่งมัน
ทุ่งกังหันลมบ้านเพชร
อืม
อ๋ออยาก
น้ำตาล
ไม่กิน
ลอง
คิงคองโค
เลยนี่ไม่มุสลิมเราไม่กินหมู
เลข 2305อีก
มุสลิมเลย
ลงรถไปเลยจ้ามึง
นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเริ่มขึ้นภูเขากันจริงๆแล้วครับจากนี้ไปครับ
เนี่ยหมูหันก้องแต่ตวง 2,000 ว่าบาทนะวะ เอ็นมอมแต่นัดปีก็เตอกินนี่
6กิโลครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ติ้วติ้วติ้วเลยครับ
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นแล้วครับทีนี้ครับท่านผู้ชมค้รับเริ่มจะ10
โอ
นาทีผ่านไปครับ
โอ้ตุ่มนู่นรถติด
หนูได้ข้าวๆหนู
ไหน
นี่
อ๋อลุ่มไอ้นั่น ลุ่มจอบพวกคนจีน
อุ้ย
ไม่ใช่
อันนั้นก็ลุ่มปักปลาย
ไม่โลกปลูกกันแล้ว
ข้าวดีอะ
เดียว
ข้าวดี
เลยมากว้างอะไรอยู่กลางเดินเหรอ
อ๋อ
นี่แหละ
โอ้
เพราะว่าตีดีๆมากว้าง
ก็จีนเลย
อันเนี้ย
อยู่ในดินก็เย็นพอ
โอ้ว่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเป็นแนวเป็นแนวนะ
กว้างเป็นระเบียบเลยนะสวยงามเลย
เก่งจริง เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราขึ้นกันแบบ ทางลาดชัน ประมาณ30 องศา
ตัวรถติดเป็นลานคาแน่เลย บ้านคุณหัวเลย
บ้านว่าไงเจ้า
สร้างกับอิฐแดงต่างหลังเลย จะตกอีกแล้วกัปตัน บอกว่าแหล่งสูง เลยสูงมาโหฬาร
พอมาถึงตรงนี้เย็นนะ
นั่น
เรียบร้อยแล้ว ขอกแล้ว
คลอกเลย <laughs> คลอกเลยนะ นี่ครับอักษรโค้งครับพี่น้องครับ
แต่แกตามหลังมันแต่รถริ้นเราเมตร ริ้นไปนำหน้าไปเลย
นั่นน่ะอยู่หลังเราอะ
เอ้า
นี่ครับ
เว้น
ตามติดตูดมาเลยแหละไม่รู้แองกล้อง
อ๋อ
เปิดจีก็ไม่เป็น
ก็มากันหนึ่งจ้องจ้ามที่ยาก้นก็ไม่เตรียมอะไรมากินกูมึนเม็ดเลย
จีไม่เป็นเหรอ
ตัวชอบเครื่องที่อาเบิร์นั่นถือไม่เล็กไม่กี่วันที่นี้
เปิดจีไม่เป็น
แต่เปิดจีไม่เป็น
โอ้มันดำ
ไม่รู้ถือตำรวจบอกตันจ่ายนู่นตาไอ้ตำตุงฮีโร่ตา
ลงฮีโร่เลยนี่
กันเทิน
ออกหลายนี่มัน
กันเปิดเลยไม่เป็นแหละก็ตำรุงฮีโร่ตา
โอ้แล้วเต้นตอบเรื่องวะ
โอเคเพิ่งนะนี่ป่ะผีนี่นะแก
อารีบ
ซื้อเครื่องตั้งหลายหมื่นโทรศัพท์กันเดี๋ยวไม่จะทำอะไรได้
แต่เมื่ออาจารย์วนในไม้ได้เหมือนกันในไม้ได้ทำได้จะเป็นกัน ท่านวันนั้นทำตรงนี้โร่ยังเครื่องนะไม่ยอมถุมบึดกัน
โอ้พัดลมยักษ์
ไหน
เป่าหมอกเอาไว้เป่าหมอก
เนี่ย
ปอมอกเรียกว่าปอม
<laughs>
เหลวล็อกอีตายอกอีตายมึงมูดเที่ยวนี่ก็ไม่จะได้รูปปากอย่างนี้
ใช้ว่าว่า ใช้ว่าควอเตอร์เลยนะ
เออเรียกว่าผม ลง
อันนี้ไม่ใช่ควอเตอร์นะนี่บิดา
เหรอ
เนี่ย
อุ้ยถ้าไม่บอกไม่ใช่ใครรู้หยุดผมจริง อยากจะทีบมึงให้ตกเหวเนี่ย นะ อุบัติเหตุในการมาเที่ยวอ่ะก็ยีปีโลหนึ่งในกลิ้งก็เหยียดผม
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องกังหันลมครับพี่น้องครับนี่
เนี่ยไว้เป่าหมอก
ไว้พอเหมาะครับพี่น้องครับ
บอกว่าหัวกำมันก็เปิดแรงเลย
ตื่นคือแต่คืนนั้นตี หนึ่งก็ไม่นอนตีหนึ่งเลือแหละมอกต่อจางตีหนึ่งตีร่องมอกจางแหละ
เยอะมากเลย
อืม
มอกไม่มีอ่ะ
แต่ผมขึ้นไปนอนเลย
เอ็นแรงไกวแหละ
หมอกเม็ดแล้วผมขึ้นไปนอน
ตอนตีมึงขึ้นไปนอนมอกอย่างมี
นี่ครับพี่น้องครับหลายดอกครับพัดลม
ที่ทิเบต
แม่ตีหนึ่งตีร่องแต่ได้นอนนางก็ไปนอนก็พี่
นี่ ราคาแพงมากครับ
ข้าว
นั่น
เอาแล้ว
อ่า
นั่น
เรียบร้อยแล้วเว้ยเจ้าลุง
กันเวยถึงอยู่แล้ว
เสียง
นู่นมึงเหล่ก้าวนู่นลูก ลมพัดปลิวไปหน้ากล้องเลย
อันเกนะอันกันดังกันนั้นอันเกน้ำจิ้มนะ
ต้องให้
ว่าเองแตกมามองเห็นไหมนะ
ต้องให้ปลาไก่โลไปนอนแห่งเดียวกัน
กูบอกเลย กูกลัวพอมึงนี่ไง
ถึงขอรัดประดานเที่ยงไง
เป็นกูนี่ไปห้องไอ้โลกห้องนี่ไปไม่ได้ไอ้ต่างนู้นนักว่า
อะไร
นั่น
ยอมตัวหนูร้องใจกว่า
เปรียบเตรียมจำเจียมเข็มเขียมไปเกี้ย
เมื่อคนเรียกดังไหมแม่
อ๋อ
ไม่
อ่ะ
คน
ไม่ใช่เหรอ
ให้ใจ
ก็พอ มันฟรี
เออ
คือจังว่ารับกันดีมากเลยแต่ถ้ามาจังว่าไรกูตอบไม่ได้ไม่รู้จูหน่อยจ้า
แล้วแม่ ไม่ลุกขึ้นเต้นนะ
เออไม่มีแน่นอน
ลุกขึ้นเต้นเลย
แต่ผมนักไว้นิดนึง
นั่น
อันนี้ให้ใจกัดนะไม่ไปอ่ะ
นั่น
รูปไปกัน
มีสะอึกกันใช่ไหม
คัดตกคืน
ปลุกปลุกกันใช่ไหม ปลุกปลุกมีตอนมีอะไรกัน
อีตอน
แต้มผลไม้กันตอน ปลุกปลุก
โอ้ยเจ้านุ่มว่ะ ทุกที
เลย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่
แล้วใจนี่บรรยากาศดีมากเลย
อำเภอเขาค้อ
หมายเลข 2305
ขนมจีนคือมากินติด
ท่านผู้ชมครับตอนนี้
ส่วน
ถึง
ตีโรงแรมวะ
อยู่นะ
สวนอยู่นาน
โอ้ย เอากินข้าวอีกได้เหรอ
เออ
อ๋อกินแล้วเหรอ
นี่ครับ
ใครกินข้าวเลยเราอ่ะ
กินเลย
ตายอยู่ที่กินแต่ข้าว
ทุ่งกังหันลมครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
บ้านเพชรดำ
ย่างกุ้งย่างหมึกกินก่อน
2305
ไปทุ่งกังหันลมทางนี้ครับ
วันนี้เขาทำอะไรกินบ้างไหมหน่อย
ไปตุ้ง
อันนี้
ก็ว่า
กัน
มีปัดมีกูร้านได้กินด้วยเหรอ
อันนี้ต้มตำผัดหมี่แล้วย่างไอ้ซีฟู้ดนั่น
เออ
นั่น
แต่ซึ่งเรา
ทำ
ปูเลือดเต็มเม็ดเลยปูเลือดเต็มชาติ
กินเลย แล้วซึ่งเราซื้อได้เราก็ซื้ออะไรตรงนั้นนะข้างหลัง
ต่อไปอีก3
เออ
กันเนี่ย
เอาปูวันนี้มีปูปัดผงกะหรี่ครับ
กิโลเมตร
กุ้งนะ
ท่านผู้ชมครับ
กุ้งโอ้ยกุ้งไม่เร็วเหรอ
ไม่ใช่รู้นี่
อันเดี๋ยวปู
ปูหมดกุ้งหมดแต่ว่ากุ้งแกเอามาอีกเดี๋ยวแกปูมาเยอะ
เบื่อแล้วเออ
เออ
เราเพิ่งไปกินมาเออ
ฮะ
ไม่ใช่กินแหละว่า
ไม่กินไม่ใช่ลง
กิน
เราเพิ่งไปกินมา อย่างเรียนอยู่เลยอ่ะ
อืม
นั่น
เรียนปูปูอยู่เลยนะ
ปูปัดผงกะหรี่ครับ
ซีฟู้ด
นี่ครับ
ที่หอกลับ
กลิ่นอ้อยแก
ไร่
เนี่ยที่หอกลับ
อย่างติดติดมูก
ผู้ใหญ่เดช
มาให้เธอ
อยู่เลย
ไร่ผู้ใหญ่เดช
กินไม่หมดนะพี่เกมพี่โป้ยพ่อแม่เออ ใส่กล่องกลับเลย
นี่ครับ กังหันลมแก่นน้อยครับ
เออแป๊บเดียวแม่เลยกล่องนึงไหมวันนั้น
อยู่ที่ไหน
ฮะ
ไปไหนแหละกองกันอ่ะ
ทุนไม่รู้เพิ่มแป๊บเดียวนี้พ
นี่ครับ
อคลิปตาตึงบอกพอมือตาทุนแล้ว
กางเต็นท์นอนครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม
เออ
หมดกล่องเลยอะ
นั่นน่ะขึ้นไปนอนบนนั้นนะพ่อ
กางเต็นท์นอนที่บรรยากาศนี่ครับ
นั่นนั่น
กางเต็นท์บรรยากาศดี
อันตาเต้นนี่ไม่เอ้ยอย่างช่วยห้ามว่าลมปัดกับมันได้นั้นนี่ไปเจอ
ไม่เข้าแต่ว่ามันถ้ามีแบบกระเด็นมันล่มอ่ะมันล่มไม่เข้าแต่มันจะมีละอองน้ำมาเออ
ที่เขาทำ ปลายางที่เขามวนใกล้
อ่า
มันมีผ่านมาบ้างแหละ
อีมาเก็บเป็นฟันเห็นไหมบ้าไหม
อันน่ะพัดลม
มีนอนเย็นนอนเปียกอยู่ที่เดิม
นี่ครับ
พอกลางคืนก็เปิดแรงนู้นไหม
แต่ฝนตกหนักอ่ะ ฝนตกหนักอ่ะ
ฮะ
อันเป่าไปถึงที่เรานอนนู้
ม่วงกันนะ
แล้วตึงก็มีไว้เป่าทำอะไรแต่มันนี่ตู้แรงลมตีกว้างไม่ได้
ม่วงม่วง
เขาสร้างบรรยากาศอะ
ถ้าคิดแล้วพัดลมเต่านั่นก็พื้นที่กว้างพอนี้มาเป่าได้ไหม
เขาสร้างบรรยากาศได้ไหม
อ้าวเวลามันหมุนเร็วขึ้นดู
ถึงมุ่นเร็วให้ตายกับเพื่อนไปไม่
เงิน
นั่นเห็นไหมนู
ได้อันนั้นแหละ
ซึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ balance กัน
แล้วไปเก็
ก็
บกาไฟเดี๋ยวก็อ่ะ
อ่า
ไม่มีกาไฟพัดลมนี่เมื่อกลางอันที่เราไปโตพัดลมมัน
แล้วมันไม่
อ้าว
จ่ายกลางอันนี้มันผลิตไฟในตัวเอง
เอ๊ะ
อ่า
ไม่ต้องมีกาไฟ
อ๋อ
โซลาร์เซลล์เลย
โซลาร์เซลล์เลยกันนั้น
แล้วก็ เป่ามอกเลยไหมย้ายมันมามืดอยู่
อ่ะ
อ่า
นั่น
ไม่ได้ไม่ได้ปองไม่ได้
ไม่ได้เลย
นะ
มันต้องตามไปดู
กลางคืนก็ กลางคืนก็ปัดแรงดูเป็นร้อยตัวดู
อืม
นี่นะ
ปาไปบูกูไม่บาด้วย กูไม่ได้
เสา
นี่ครับ
เจมีนะ
ใหญ่เสาใหญ่เนี่ย
กังหันสวัสดครับกำลังพัด
ไม่ใช่จีมี่เหรอ
เจมี่เรา
กูไม่ได้เจมี
เจมี่อันพอเราไปทีหลังเราไม่ต้องไปนอนบ้านเขานะไม่ต้องไปยุ่งบ้านเขา มันดูตู้เราแบบเลยก็ ยังแต่ดอวะ ตายแล้ว
โอ้ดูลงมาใหญ่ดู
ดึก เวอร์ วันนั้นหมูป้ายาไป
บาจริงไปแรกมันนั้น
แกเร่งกิ่งไม้อ่ะ
นั่ง ป้ายา
เสาเอ็นไม้อ่ะ
ว่าเรายังแต่ดอเรา ตายจริง
ไปนั่งนึกว่าตะกับข้าวกันเลยกันก็ลงน้ำ นี่ครับกังหันลมครับ
เดอะคิงคองเขาค้อ
ไปนัด
เดอะคิงคองมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ
เรือต้องมีหมูเกี้ยวกันนู้น
โอ้ยพัดลมนี้อยู่ต่อหน้าเลยนี่นั่นแหละนี่
KHAO
หมูเกี้ยวหมูเกี้ยว
นี่ครับอันใหญ่ครับ
อันพอเราไปอยู่แก่ๆซึ่งมันดังวูบ
เดิน
วูบวูบร้อน
นั่น
เอาเที่ยววัวมานะ
นี่
มัน
โอ้ย อันดับเครื่องบินมาเสียงกันนะปัดเครื่องบินล้นนะ
อีน้อยมายังลูก
มาเลย
ใหญ่มากครับกังหันลมครับเพเนาะพาชุมชน
มันมาตุกติตุก ติตุกปี
เล่าหรือเล่าเนงครับ
มันมาตุก
แม่นุ่ลมแรงแกตายต้นไม้แต่ปัดลมมุนอยู่แต่ว่ามันกิดเล็ดอ่ะ
จุดชมวิวครับพี่น้อ ง นี่ครับ
ทำพี่อะไรได้อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
หุ่นน่ากระล่มเร่งไหมแม่คนผิว
สิ้นสุดการเดินทางครับ
อันว่ามือโล่ไปถึงกับวัดลมก็ยึดมุ่นทันทีนี่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พงศกรสอนความรวยด้วย
ทำนี่ปุ๊บ
มึงเอาตัวมึง
ครั
นั่นน่ะ
บครับ
เอาตัวมึงไปพึกกับไปยัก
ห้องน้ำตุ้งกังหันลม
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาก็ไปยุด
อู้นั่นน่ะก็มีดอกไม้คนไปใต้ลูก
สวัสดีครับ
อืม
ทีนี้ลมแรงเพิ่น